ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนเองและยามนี้เขามีความรู้สึกที่คลุมเครือเท่านั้น ปัจจุบันเขาไม่มีเวลาให้ครุ่นคิดถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นแต่ถึงกระนั้นเขาก็คิดว่ามันสมควรเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเขา พระวิหารหกชะตาใช้แมลงพิษคุกคาม โดยหวังให้ตระกูลเฉินของพวกเราล่มสลาย เฉินเทียนหูกล่าวเซี่ยงเอ๋อพวกเราจะต้องไม่ปล่อยให้พวกมันมีชีวิตรอดกลับไปหลังจากพักฟื้นพลังพวกเราจะออกไปสู้รบกับพวกมัน ใช่พวกเราตระกูลเฉินจะฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันและตราบใดที่ยังมีเจ้าตระกูลน้อยแมลงพิษของพวกมันจะไม่สามารถคุกคามพวกเราได้ อาวุโสหัวกล่าว หากพระวิหารหกชะตามีความมั่นใจพวกมันจะต้องบุกเข้ามาในตระกูลเฉินอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าการบุกรุกตระกูลเฉินไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นพวกมันจึงได้ส่งแมลงพิษล่วงหน้าเข้ามาก่อน เมื่อนางพญาแมลงพิษถูกเฉินเซี่ยงกำจัดลงสมาชิกระดับสูงของพระวิหารหกชะตาก็พบว่าการเชื่อมต่อกับนางพญาแมลงพิษขาดหายไปซึ่งเป็นสัญญาณแห่งความสูญเสียที่ทำให้พวกมันแทบจะกระอักเลือด ใช่แล้วนางพญาแมลงพิษถือเป็นสมบัติล้ำค่าของพระวิหารหกชะตา ฉะนั้นการตกตายของนางพญาแมลงพิษจึงถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของพวกมัน ข้าไม่จำเป็นต้องพักผ่อนข้าจะออกไปจัดการพวกมันเดี๋ยวนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวปัจจุบันเขาอยู่ในเงื่อนไขที่ค่อนข้างสมบูรณ์ซึ่งทุกคนสามารถสังเกตเห็นได้ อย่างไรก็ตามเฉินเทียนหูรู้สึกเป็นห่วงบุตรชายของเขามากเพราะจู่ๆเฉินเซี่ยงก็ดูเหมือนมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นและบางทีมันอาจมีผลกระทบร้ายตามมาภายหลัง หากไม่ได้เห็นมังกรตัวเล็กพุ่งเข้าปากเฉินเซี่ยงเฉินเทียนหูจะไม่รู้สึกกังวลอย่างไรเลยแต่ทว่าภาพเหตุการณ์นั้นยังคงติดตาจนถึงตอนนี้ ท่านพี่ท่านพักผ่อนก่อนจะดีกว่า เฉินหนิงยี่กล่าวนางเองก็รู้สึกเป็นห่วงเฉินเซี่ยงเพราะตระหนักได้ว่าฝ่ายตรงข้ามมีจำนวนไม่น้อย สาวน้อยเจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพี่ใหญ่เจ้า เฉินเซี่ยงลูบหัวเฉินหนิงยี่และกล่าวด้วยรอยยิ้มพี่ใหญ่เจ้ายังมีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการจึงจำเป็นต้องกำจัดพวกมันโดยเร็วที่สุด เจ้าตระกูลน้อยถ้าเช่นนั้นท่านต้องระวังด้วย อาวุโสหัวกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าก่อนจะถามขึ้นว่าท่านพ่อท่านคิดว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกศัตรูค้นพบได้อย่างไร สมควรเป็นเพราะสายลับของเฉินเผิงทำการระบุพิกัดนอกจากนี้พวกมันจะต้องเป็นตัวการที่ทำลายข่ายพลังของดาวดวงนี้ เฉินหนิงยี่กล่าวขึ้นข้าเป็นคนรับผิดชอบในการจัดตั้งข่ายพลังป้องกันของดาวดวงนี้เบื้องต้นข้าประเมินว่าจะต้องใช้เวลายาวนานในการซ่อมแซม เมื่อได้รู้ว่าน้องสาวคนเล็กมีพรสวรรค์ในวิธีกลั่นสร้างเฉินเซี่ยงก็รู้สึกยินดีอยู่ไม่น้อย พับผาสิถ้าหากพวกเราไม่สามารถซ่อนตำแหน่งดาวเคราะห์ดวงนี้พวกเราจะตกเป็นเป้าของศัตรูอยู่ตลอดเวลา อาวุโสหัวสบถอย่างหัวเสียข้าผิดเองที่ปล่อยให้มีคนของเฉินเผิงแฝงตัวปะปน ยามนี้ไม่ใช่เวลาจะมาโทษตัวเองสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือการฟื้นฟูพลังและเตรียมพร้อมต่อการสู้ศึกในระยะยาว เฉินเทียนหูกล่าว ท่านเจ้าตระกูลฝ่ายตรงข้ามมีการบ่มเพาะพลังงานต้องห้ามพวกเราไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ชายชราผู้หนึ่งกล่าวและถอนหายใจเขาเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสตระกูลเฉิน ถ้าเช่นนั้นข้าจะย้ายดาวดวงนี้ผ่านห้วงมิติและซ่อนไว้ในหมู่ดาวอันไกลโพ้น เฉินเซี่ยงกล่าวข้าจะซื้อเวลาให้พวกท่านเสริมสร้างความแข็งแกร่งโดยเร็วไม่ต้องห่วงข้ามีวิธีบ่มเพาะอำนาจพลังรังสรรค์บริสุทธิ์ซึ่งจะทำให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้นโดยไม่ตกอยู่ในการครอบงำของอำนาจพลังรังสรรค์ ดาวดวงนี้ไม่เล็กเลยแล้วเจ้าจะเคลื่อนย้ายมันผ่านห้วงมิติได้อย่างไร เฉินเทียนหูกล่าว ท่านพ่อไม่ต้องกังวลข้ามีวิธีการแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เฉินหนิงยี่กัดริมฝีปากและกล่าวถามว่าพี่ใหญ่ท่านจะต้องทำการเสียสละครั้งใหญ่หรือไม่ เด็กโง่เจ้ากำลังคิดไปไกลแล้ววิธีการของข้าไม่ใช่การเสียสละเจ้าประเมินพี่ใหญ่เจ้าต่ำไป เฉินเซี่ยงเขย่าของเฉินหนิงยี่เบาต้องบอกเลยว่าข้าเคยเคลื่อนย้ายสิ่งที่ใหญ่กว่าดาวดวงนี้มาแล้ว ฉะนั้นการย้ายดวงดาวนี้ย่อมไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้า เป็นเรื่องจริงหรือนี่ เฉินหนิงยี่ไม่อยากเชื่อเสียเดียวเนื่องจากนางเป็นผู้ฝึกฝนวิธีกลั่นสร้างและมีการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการสร้างข่ายพลังเคลื่อนย้ายทำให้รู้ถึงความยากในการเปิดห้วงมิติเพื่อทำการเคลื่อนย้ายเป็นอย่างดี แน่นอนแต่ข้าอาจต้องใช้เวลาสักพักอย่างไรแล้วขอให้อดทนรอจนกว่าข้าจะกลับมา เฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากนั้นเขาก็ออกไปด้านนอกและเหาะทะยานขึ้นไปในห้วงอวกาศ เมื่อมาถึงห้วงอวกาศนอกดาวเคราะห์ขนาดเล็กน้องสาวเสี่ยวจิงก็ควบคุมให้กระจกเทพ6วิธีขยายตัวพร้อมกับประตูพลังจากดวงแก้วชะตามิตรเสร็จสับจึงปลดปล่อยพลังแสงครอบคลุมดาวเคราะห์ดวงเล็ก แค่ชั่วพริบตาดาวเคราะห์ดวงเล็กก็ถูกเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติไปยังหมู่ดาวอันไกลโพ้น น้องสาวเสี่ยวจิงยังได้สร้างสัญลักษณ์พลังมิติไว้บนดาวเคราะห์ดวงเล็กสิ่งนี้จะทำให้นางรับรู้ตำแหน่งของดาวเคราะห์ดวงเล็กและสามารถนำพาเฉินเซี่ยงทะลุมิติเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว หลังจากดาวเคราะห์ดวงเล็กถูกเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติเฉินเซี่ยงก็มองไปยังผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากที่กำลังเหาะทะยานด้วยอุปกรณ์เวชชนิดต่างๆทั้งหมดล้วนเป็นสมาชิกของพระวิหารหกชะตา ก่อนหน้านี้พวกมันอยู่บนเรือเหาะขนาดใหญ่แต่เรือเหาะของพวกมันถูกกระจกเทพหกวิธีบดขยี้จนไม่เหลือชิ้นดี เสี่ยวจิงจัดการพวกมันและใส่เข้าไปในเตาเทพท้าพิภพ เฉินเซี่ยงกล่าว ครั้นแล้วกระจกเทพหกวิถีขนาดมหึมาที่ดูคล้ายฉัตรสวรรค์ก็เริ่มการหมุนวนรอบตัวเองด้วยความเร็วสูงก่อนจะเปิดตัวแผ่นภาพมายาหยินหยางหกวิถี ทันทีที่แผ่นภาพมายาหยินหยาง6วิธีถูกเปิดตัวเหล่าผู้เชี่ยวชาญจากพระวิหาร6ชะตาก็ถูกแรงดึงดูดอันมหาศาลเหนี่ยวนำอย่างฉับพลัน สมาชิกพระวิหาร6ชะตาบางคนมีอุปกรณ์ห่อเหินที่ทรงพลังจึงทำให้มันสามารถฝ่าผ่านแรงดึงดูดออกมาได้แต่มีหรือว่าน้องสาวเสี่ยวจริงจะปล่อยให้มันหนีรอดเมื่อเห็นใครคนนั้นฝ่าผ่านแรงดึงดูดออกมา นางก็ใช้พลังจากดวงแก้วชะตามิตรเคลื่อนย้ายมันเข้ามาที่เตาเทพท้าพิภพโดยตรงในทันที อุปกรณ์เวทหรือสิ่งประดิษฐ์ชนิดต่างๆสามารถใช้เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกระจกเทพ6วิธีได้ส่วนร่างกายของสมาชิกพระวิหาร6ชะตาก็สามารถนำไปเป็นอาหารให้กับอสุรกายหยวนหลงขณะที่จิตวิญญาณสามารถใช้บ่มเพาะเตาเทพท้าพิภพได้เป็นอย่างดี การเก็บเกี่ยวครั้งนี้ไม่เล็กเลยจริงๆน้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มพี่ใหญ่เจ้าพวกนี้จะไม่อ่อนแอไปหน่อยหรือ ผู้เชี่ยวชาญนับหมื่นถูกจัดการอย่างรวดเร็วและด้วยการผนึกของกระจกเทพ6วิถีจึงไม่มีใครสามารถส่งข่าวกลับไปยังต้นสังกัดได้ แน่นอนว่าศัตรูเหล่านี้ไม่ถือว่าอ่อนแอแต่เป็นเพราะกระจกเทพ6วิถีที่อยู่ในวัฏจักรท้าพิภพมีความทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบันน้องสาวเสี่ยวจิงยังไม่ได้ปลดปล่อยแผ่นภาพมายาจักรวาลท้าพิภพแต่ด้วยแผ่นภาพมายาหยินหยาง6วิถีก็เพียงพอแล้วที่จะกำจัดสมาชิกพระวิหาร6ชะตานับหมื่น ไม่รู้ว่าสมาชิกระดับสูงของวิหารดวงชะตาและพระวิหาร6ชะตาจะมีความแข็งแกร่งแค่ไหน เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆก็ยืนยันได้ว่าตระกูลเฉินมีสถานการณ์ที่ปลอดภัยแล้ว พี่ใหญ่พวกเราจะกลับไปที่ตระกูลเฉินกันหรือยัง น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวถาม ยังก่อนยามนี้ข้าอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรกับร่างกายของข้า เฉินเซี่ยงกล่าว นอกจากนี้ยังมีเรื่องของวิญญาณดวงชะตาวัฏจักร จริงด้วย วิญญาณดวงชะตาวัฏจักรเป็นการมีอยู่แบบไหนกัน ข้าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสิ่งนี้มาก่อน น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว นางเองก็ค่อนข้างอยากรู้เห็นเช่นกันพี่ใหญ่ท่านพอจะคาดเดาได้ไหมว่าทำไมมหาวงชะตาท้าพิภพถึงทิ้งสิ่งนี้ไว้กับท่านพ่อของท่าน ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เฉินเซี่ยงมองไปยังกล่องใบเล็กในฝ่ามือ พวกเราจะติดต่อหาท่านอาจารย์เพื่อสอบถามเรื่องนี้ ยามนี้เฉินเซี่ยงมั่นใจว่าดาวเคราะห์น้อยของตระกูลเฉินมีสถานการณ์ปลอดภัยดังนั้นเขาจึงไม่รีบร้อนที่จะกลับไปยังตระกูลเฉิน เขานำตราหยกสื่อสารออกมาผสานกับกระจกเทพ6วิธีจากนั้นจึงทำการติดต่อหาฮังเจียนเทียน ฮังเจียนเทียนยังคงควบคุมวิหารทาบขนาดมหึมาพร้อมดำเนินการตามภารกิจที่มหาวงชะตาท้าพิภพมอบหมาย ผ่านไปไม่นานก็มีสัญญาณตอบกลับจากฮังเจียนเทียน เจ้าอันธพาลน้อยเจ้าไปที่อาณาเขตชั้นเทพแล้วใช่ไหม แล้วเจ้าพบรังของวิหารดวงชะตาหรือยัง จริงสิ เจ้าได้ค้นพบแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ในอาณาเขตชั้นเทพหรือไม่ หังเจียนเทียนยิงคำถามเป็นชุดๆ ไม่ ข้าเพิ่งพบท่านพ่อและกำลังช่วยเหลือตระกูลเฉินแก้วิกฤตเป็นพระวิหารหกชะตาที่โจมตีพวกเรา เฉินเซี่ยงกล่าว ถ้าเจ้าสามารถค้นหาตระกูลเฉินได้เจ้าก็ควรมีที่พักพิงแล้ว หังเจียนเทียนหัวเราะส่วนตำแหน่งรังของวิหารดวงชะตาและพระวิหารหกวิถีมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าว่าจะค้นพบหรือไม่ เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเพราะเขาเคยคิดว่าหังเจียนเทียนสมควรรู้ถึงตำแหน่งที่ตั้งของขุมกำลังเหล่านั้น อันที่จริงข้าสามารถค้นหาที่ซ่อนของวิหารดวงชะตาได้แต่ยามนี้ข้ามีงานล้นมือก็เลยไม่อยากเสียสมาธิต่อเรื่องที่สำคัญกว่า หังเจียนเทียนกล่าวดังนั้นเจ้าจะต้องค้นหาพวกมันด้วยตนเองและเมื่อเจ้าค้นพบที่ซ่อนของพวกมันก็อย่าลืมติดต่อข้าด้วย อาจารย์วิญญาณดวงชะตาแห่งวัฏจักรเป็นการมีอยู่แบบไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามข้าเพิ่งได้รับสิ่งนี้มาจากท่านพ่อแต่เขาบอกว่ามันอันตรายมากโดยจำเป็นต้องให้ท่านเปิดมัน เจ้าว่ายังไงนะ วิญญาณดวงชะตาวัฏจักรอยู่กับท่านพ่อเจ้าได้อย่างไร มันไม่ควรเป็นเช่นนี้ ฮังเจียนเทียนกล่าวอย่างประหลาดใจเจ้าอันธพาลน้อยเจ้ากับพ่อของเจ้าอย่าได้เปิดมันเป็นอันขาด สิ่งนั้นอันตรายมากจริงๆวิญญาณดวงชะตาวัฏจักรมีไว้เพื่อสิ่งใด เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าจะอธิบายเมื่อไปถึงที่นั่นเจ้ารอข้าก่อนก็แล้วกันฮังเจียนเทียนกล่าว หรือเจ้าจะเป็นฝ่ายมาหาข้า ก็ได้ว่าแต่ข้าจะหาท่านเจอได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามอาจารย์ท่านกับวิหารท้าพิภพก็อยู่ในอาณาเขตชั้นเทพเช่นกันอย่างนั้นหรือ แน่นอนข้ากับวิหารท้าพิภพอยู่ในอาณาเขตชั้นเทพเจ้าอันธพาลน้อยในเมื่อเจ้าสามารถติดต่อหาข้าได้เจ้าก็ควรค้นหาตำแหน่งของข้าได้ ฉะนั้นเจ้าควรจะทดลองดูก่อน หังเจียนเทียนกล่าว เฉินเซี่ยงบอกให้น้องสาวเสี่ยวจิงทดลองตรวจหาตำแหน่งของฮังเจียนเทียนในทันที ระหว่างที่รอน้องสาวเสี่ยวจิงเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดถึงเรื่องมังกรโลหิตตัวเล็กขึ้นมาได้ ดังนั้นเขาจึงบอกกับฮังเจียนเทียนถึงเรื่องดังกล่าว หลังจากได้ยินเรื่องราวของเฉินเซี่ยงฮังเจียนเทียนก็ร้องอุทานอย่างตกใจ คุณพระคุณเจ้าเป็นไปได้อย่างไรกัน เจ้าดูดซับมันเข้าไปเสียอย่างนั้น ฮังเจียนเทียนร้องอุทานอย่างแตกตื่น ทั้งหมดเป็นเรื่องบังเอิญข้าไม่ได้ตั้งใจจะดูดซับมันด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงกล่าวว่าแต่ท่านรู้หรือว่ามันคืออะไร ฮังเจียนเทียนไม่ตอบในทันทีโดยพยายามสงบสติอารมณ์ของตนเอง หากจะพูดให้เข้าใจง่ายๆมังกรโลหิตตัวนั้นก็เป็นดั่งไขกระดูกของวัฏจักรท้าพิภพ ฮังเจียนเทียนกล่าวไขกระดูกของมนุษย์มีบทบาทและสำคัญอย่างไรไขกระดูกของวัฏจักรก็มีบทบาทความสำคัญเช่นเดียวกัน ฮะ เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจแล้วสายเลือดวัฏจักรเป็นอย่างไร มันเป็นเหมือนกับไขกระดูกวัฏจักรหรือไม่ ดูเหมือนตราประทับเจ้าตระกูลที่อยู่กับข้าจะสร้างมาจากสิ่งนั้น แน่นอนว่ามันไม่เหมือนกัน ฮังเจียนเทียนกล่าวการที่วัฏจักรท้าพิภพมีความแตกต่างกับวัฏจักรอื่นนั้นอาจเป็นเพราะตัวเจ้าและด้วยความแตกต่างนี้จึงทำให้มันก่อกำเนิดหลายสิ่งอย่างที่วัฏจักรอื่นไม่มี ถ้าเช่นนั้นตราประทับเจ้าตระกูลเฉินมีประโยชน์หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามพร้อมกับนำตราประทับเจ้าตระกูลเฉินออกมาและพบว่ามันกำลังเรืองแสง ถามอะไรโง่ๆสายเลือดวัฏจักรท้าพิภพจะไร้ประโยชน์ได้อย่างไร ฮังเจียนเทียนแค่นเสียงกลด่าเจ้าอันธพาลน้อยเจ้ามันตัวซวยจริงๆแผนการที่มหาดวงชะตากำหนดเอาไว้ต้องพังพินาศเพราะตัวเจ้า ตัวซวยที่ทำให้แผนการของมหาดวงชะตาท้าพิภพพังพินาศ เฉินเซี่ยงไม่รู้ด้วยซ้ำมหาดวงชะตาท้าพิภพวางแผนการอะไรเอาไว้และที่สำคัญไขกระดูกวัฏจักรเป็นฝ่ายพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาเองซึ่งหมายความว่ามันไม่ใช่ความตั้งใจของเขาเลย พับผ่าสียามนี้ข้าทำได้เพียงรอดูสถานการณ์ของเจ้าเพื่อดูว่าจะสามารถดำเนินตามแผนเดิมได้หรือไม่ ฮังเจียนเทียนถอนหายใจเฮ้ออดูเหมือนมหาดวงชะตาจะไม่ถูกโฉลกกับเจ้าเอาซะเลยมิฉะนั้นเจ้าคงไม่ทำให้แผนการของมหาดวงชะตาต้องยุ่งเหยิงอยู่บ่อยๆมหาดวงชะตากำหนดแผนการอะไรเอาไว้ เฉินเซี่ยงถามอย่างอยากรู้เห็น มหาดวงชะตาต้องการสร้างเทพเซียนผู้พิทักษ์แห่งวัฏจักรท้าพิภพด้วยการใช้ดวงชะตาวิญญาณดวงชะตาสายโลหิตกระดูกไขกระดูกและดวงจิตแห่งวัฏจักร ฮังเจียนเทียนกล่าวหากแผนการนี้ประสบความสำเร็จบุคคลเหล่านั้นจะเป็นตัวตนที่คงกระพันแห่งวัฏจักรท้าพิภพ เฉินเซี่ยงพลันขมวดคิ้วเขามีข้อสงสัยหลายประเด็นในแผนการของมหาดวงชะตาท้าพิภพ อาจารย์วิญญาณดวงชะตามีความเป็นมาอย่างไร เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าแผนการของมหาดวงชะตาเต็มไปด้วยจุดบกพร่องมหาดวงชะตาท้าพิภพไม่อยู่แล้วแล้วจะเอาดวงชะตาท้าพิภพที่ไหนบ่มเพาะเทพเซียนผู้พิทักษ์ แน่นอนว่าต้องใช้ดวงชะตาดวงน้อยนั่นก็คือเตาเทพท้าพิภพของเจ้า ฮังเจียนเทียนกล่าวยามนี้เสียงพูดของเขานุ่มนวลลงเล็กน้อยดูเหมือนเขาจะตระหนักได้ว่าแผนการนี้จะไม่มีทางสำเร็จหากว่าเฉินเซี่ยงไม่เห็นด้วย ลืมไปได้เลยข้าไม่มีทางยกเตาเทพท้าพิภพให้ท่านอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าว กันแล้วเชียวว่าเจ้าจะต้องต่อต้าน ฮังเจียนเทียนแค่นเสียงเจ้าอันธพาลน้อยอันที่จริงมหาดวงชะตาท้าพิภพกำหนดแผนนี้ให้ข้าดำเนินการโดยมอบบางสิ่งไว้ให้ข้าใช้จัดการกับเจ้าโดยเฉพาะหากว่าเจ้ายังดื้อรั้นข้าคงต้องใช้ไม้แข็งกับเจ้า เชื่อท่านก็เสียสติแล้วคำพูดของท่านมันไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลย เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากอาจารย์ข้าถามจริงๆว่าท่านจะดำเนินแผนการนี้ต่อหรือไม่ ข้าจะลืมมันไปก็ได้แต่เจ้าอย่าคิดว่าข้าอมแพ้แท้จริงข้าไม่อยากทำร้ายลูกศิษย์ของตนเองก็เท่านั้น หังเจียนเทียนกล่าวยิ้มยิ้ม ในสายตาของเฉินเซี่ยงมองว่าแผนการของมหาดวงชะตาท้าพิภพเต็มไปด้วยจุดบกพร่องและดูเหมือนมหาดวงชะตาท้าพิภพไม่ได้รู้เลยว่าดวงจิตวัฏจักรกลายเป็นมนุษย์แล้ว ประเด็นนี้ทำให้สามารถกล่าวได้ว่ามหาดวงชะตาท้าพิภพยังไม่รู้จักวัฏจักรท้าพิภพดีพอ อาจารย์ยามนี้ข้าเปลี่ยนใจและจะไม่ไปหาท่านแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวข้าคิดว่าท่านไม่น่าไว้วางใจ ส่วนเรื่องวิญญาณดวงชะตาข้าจะจัดการเอง เดิมที่เฉินเซี่ยงตั้งใจจะไปพบฮังเจียนเทียนเพื่อเปิดกล่องบรรจุวิญญาณดวงชะตาวัฏจักรแต่ปัจจุบันเขารู้สึกว่าฮังเจียนเทียนอาจมีเล่ห์เหลี่ยมกับเขาดังนั้นเขาจะยังไม่ไปพบฮังเจียนเทียนในยามนี้ เจ้าลูกศิษย์เอ๋ยหากเจ้าไม่ไว้ใจอาจารย์เจ้าแล้วเจ้าจะไว้ใจใครได้เจ้าก็รู้ดีว่าอาจารย์เจ้าผู้นี้ยืนเคียงข้างเจ้าเสมอมา ฮังเจียนกล่าว กี่ครั้งแล้วที่ท่านล่อลวงข้า เฉินเซี่ยงแค่นเสียง ที่ข้าลวงหลอกก็เป็นไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเจ้าทั้งนั้น ฮังเจียนเทียนกล่าวเจ้าอันธพาลน้อยจริงๆแล้วเจ้าเองก็สามารถสร้างเทพเซียนผู้พิทักษ์แห่งวัฏจักรท้าพิภพได้เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะช่วยเจ้าควบคุมเทพเซียนผู้ท่านผู้ทราบเหล่านั้นเพื่อที่เจ้าจะได้กลั่นปรุงยาได้อย่างผ่อนคลาย เป็นความคิดที่ดีแต่แผนการนี้ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ ฉะนั้นท่านลืมมันไปจะดีกว่า เฉินเซี่ยงกล่าว ทำไมเจ้าพูดว่ามันไม่มีทางประสบความสำเร็จ หากยังไม่ลองแล้วเจ้ารู้ได้อย่างไร หังเจียนเทียนกล่าวถาม เพราะดวงจิตวัฏจักรเป็นลูกสาวของข้าปัจจุบันดวงจิตวัฏจักรกลายเป็นเด็กสาวไปแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวสามารถกล่าวได้ว่านางเป็นเทพเซียนผู้ค้ำจุนวัฏจักรท้าพิภพแล้วทีนี้ท่านคิดว่าแผนของมหาดวงชะตามีความสำคัญอย่างไร
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ